โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ โอ้โห เข้าเกมมาประมาณ4 โมงเช้าหรือเปล่า บอสกิลเลดมาใหม่ครับทุกคน เป็นร่างทอนะครับ โอ้โห ดูดิ เราก็จะไปลุยกันเลยนะครับ ว่าผมจัดทีมเนี่ย จะเอาชนะทอได้หรือเปล่านะครับ ผมก็จัดทีมน้ำกับไฟมานะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราไปเอาธาตุแสงธาตุมืดมาด้วยนะครับ เผื่อมันจะได้แบบโอเคหน่อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราจัดไว้อยู่ทีม2ครับ เดี๋ยวขอไปเอาธาตุมืดกับธาตุแสงมาด้วยนะ โอเคครับ ก็จะมาแทนตัวอะไรดี นี่ไง ไปแทนไปเรื่อยๆเลย <laughs> แทนเป็ดนะครับ แทนเป็ด ตัวนี้แทน แล้วก็เจสสิก้าแทนตัวอะไรดี นี่แทนธาตุน้ำตัวนี้ละกัน อาริติกิไว้รี skill แทนเป็ดเหมือนกันครับ เป็ด ไปเลย ไปกันเลย โอเค เราก็จะไปตีบอสทอกันเลยนะกันครับ ตื่นเต้นครับทุกคน นี่คือผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ โอเค ไปคูณ2 auto คูณ2มาเลย อุ้ย โดนทุบเลย อุ้ย ทอมันทุบด้วยครับทุกคน <laughs> เหมือนตัวละครทอจริงๆเลยนะ เอ้า เราก็เริ่มทำ damage กับทอได้อยู่เหมือนกันครับ โอ้โห ทอจะตายแล้ว โอ้ย ทอตายแล้วครับทุกคน โอ้โห เพราะว่าทำไมถึงทอมันตายง่ายครับทุกคน เพราะว่าผมจะบอกให้ เพราะมันเลเวล4อยู่เอง มันเลเวลต้นๆอยู่นะครับ เราก็จะไปตีอีก2ไม้นะ เดี๋ยวรางวัลจบมันจะมีอะไร นี่ยังไม่รู้นะครับ โอ้ย โดนไปละ ฟาด ฟาดอย่างเดียว โอ้โห ฟาดรัวด้วย ฟาด ฟาด ทุบ <laughs> ใช้ค้อนทุบไม่ยั้งครับ โอ้โห ทอ เอา แล้วก็โดน damage ไฟเราไป ทอก็ทนทาน damage ของเราไม่ได้ครับทุกคน ก็นอน นอนเลยนะครับ <laughs> ไปกันต่อนะครับ รอบสุดท้ายนะ ของทอเลเวล5นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าเกมมาช่วยกันตีได้นะครับ สนุกสนานครับทุกคน อีเวนต์ใหม่นะ เท่าที่เล่นมาเพิ่งจะมานี้นะครับสำหรับอีเวนต์ เหมือนข้อมูลข่าวสารมา มันจะบอกว่ามันจะมาตอนจบ stage วิ่งนะครับทุกคน นี่ไงครับ โอ้โห ดูดิ โอ้ ตายง่ายอยู่นะครับ เลเวลผมก็จะบอกให้เลยนะครับ เลเวลต้นๆนี่เหมือนทอมันจะตายง่ายหน่อยนะครับ ทุกคนก็สามารถไปตีได้นะครับ แม้ว่าทีมไม่โหดก็สามารถตีตายได้นะ โอเค ผมก็ตีหมดแล้วนะครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ rate เหรอ อันดับเหรอ อ๋อ โอเค เป็นลำดับกิจกรรมนะครับทุกคนนะ ก็สามารถมาตีได้นะครับ นี่ก็ของรางวัลก็น่าจะตามนี้แหละมั้งครับ ถ้าเราอยู่ที่อันดับไหนอันดับไหนมันก็จะได้นะครับ ถ้าอันดับ2ก็ได้15ตั๋ว โห ได้ของเยอะอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนดูดิ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าจะอยู่อันดับไหน เพราะว่าทีมผมก็ไม่โหดเลยนะครับทุกคน โอเค ทุกคนก็สามารถมาเล่นกิจกรรมอีเวนต์กิลเลดใหม่ได้นะครับ สามารถกดเข้ามาในตรงนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวแคปให้ดูนะครับ ตรงนี้เลยครับ มันจะมาแทน stage วิ่งนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ